สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มี ทริคดีๆที่จะมาแนะนำกันนะครับ ทริคนี้จริงๆแล้วเป็นเอ่อ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่เริ่มใหม่ที่เพิ่งฝึกเลย และคนที่เล่นกีตาร์มานานแล้วบางท่านก็ไม่รู้นะครับ เคยไหมครับที่ เราอยากจะเล่น ลูกบางลูกแล้วมันให้ต่อเนื่องกัน แล้วมันรู้สึกนิ้วติด ผมเองเป็นหนึ่งในคนที่เป็นแบบนั้นครับ คือผมเองเป็นคนที่ชอบเล่น blues มาก่อน ตอนฝึกกีตาร์ใหม่ๆ มัน blues มันจะต้องใช้ bending vibrato ก็คือสั่นสายดันสายเยอะใช่ไหมอย่างเช่น ทีนี้มันทำให้เราออกแรงเยอะเกินไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เวลาเราไวบราโต หรือว่าดันสาย นะครับ คราวนี้ คนที่เล่นมาแบบนี้ติดจนชิน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างที่บอก มันทำให้เวลาเราเล่นลูกที่จะต้อง ไล่ ให้มันมีความต่อเนื่องเนี่ย มันจะทำให้นิ้วมันไม่ยกยกโดยยกช้าโดยที่ไม่รู้ตัว มันจะทำให้เกิดอาการเกร็งขึ้นมา อย่างเช่นผมจะอยากจะเล่นลูกเนี่ยแค่ลูกเนี้ยให้สบายนะครับ คราวนี้ เราลองสมมติเราเล่นลูกนี้อยู่ที่ช่องห้าสายสอง E F G นะครับ โน้ต E E F G เราลองไล่ช้าๆดูแล้วทุกครั้งที่ปกติเวลาหลายท่านสอนกีตาร์หรือว่าหลายท่านที่ฝึกมาจะต้องให้นิ้วติดกันกับ คอกีตาร์เลย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คือไม่ยกนิ้วเลย หมายถึงสมมติเราใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย พอนิ้วชี้กดไปนิ้วชี้ต้องพอจะไปนิ้วกลาง นิ้วชี้ยังต้องอยู่ พอไปนิ้วก้อย นิ้วกลางยังต้องอยู่ ซึ่งมันไม่ผิดนะครับ แต่ไอจุดนี้แหละที่จะทำให้ มีความ แรงกดที่มากจนเกินไปที่มันจะทำให้ติดตัวเราไป เวลาเราจะไปเล่นลูกที่มันใช้ความคล่องตัวมากขึ้น มันจะทำได้ยาก ดังนั้นเราลองมาเปลี่ยนวิธีฝึกใหม่ตรงนี้คือ ใช้ลูกเดิมลูกนี้แหละครับผม สมมติพอกดนิ้วชี้ไปปุ๊บ พอจะไปนิ้วกลางโน้ตต่อไปตัว F ให้ยกนิ้วชี้ออกนิดเดียว ไม่ต้องออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เยอะไปนะครับ ชี้ กลางนิ้วชี้ยก พอเป็นนิ้วก้อย นิ้วกลางยกครับ ฝึกช้าๆดูอย่างนี้ พอไปสายหนึ่ง โน้ต A โน้ต B โน้ต C ก็เหมือนกัน ชี้กด A พอไปนิ้วนาง นิ้วชี้ยกครับ พอไปนิ้วก้อย นิ้วนางยกออก ลองทำแบบนี้ดูนะครับ มันมีผลมาก ที่จะทำให้นิ้วมันคล่องขึ้นเวลาเราเล่น เป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นทริคเล็กๆที่หลายคนมองข้ามไป ผมเองก็มองข้ามมัน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับผม เพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนที่อยากจะรู้เรื่องกีตาร์ก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะ inbox เข้ามาถามก็ได้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ